ปกติคริสต์มาสเนี่ยเราก็จะเน้นโทนสีเขียวแดงใช่ไหมแม่ละเมียดพาทุกคนมาเปลี่ยนโทนกันบ้างค่ะ
วันนี้
อยากจะได้เค้กคริสต์มาสเป็นโทนแบบ white Christmas แบบหิมะตกหนาวๆมี snowman น่ารักน่ารักอย่างนี้แม่ละเมียดก็เลยเลือกปาดเค้กด้วยบัตเตอร์ครีมสีฟ้าอ่อน
ก้อนนี้แม่ละเมียดจะทำตรงขอบเขาให้ไม่เรียบนะให้มีความขรุขระหน่อย
เค้กเรามันจะได้ดูมีอะไรมากขึ้นนะคะเค้กก้อนนี้มันยังเป็นเค้กมะพร้าวเมนู
ค่ะ
signature ของแม่ละเมียดอยู่เหมือนเดิมนะทุกคน แต่เราแค่ใส่ไอเดียแปลกใหม่เข้าไปก็ช่วยเพิ่มมูลค่าของเค้กก้อนนี้ได้มากเลยละค่ะ คนทำเค้กขายเนอะเราก็อยากจะขายเค้กของเราให้มันได้ราคาใช่ไหมคะ ก็ต้องมาฝึก upskill กันบ่อยๆในเพจแม่ละเมียดแล้ว จะได้มีไอเดียไปต่อยอดสร้างรายได้จากการทำเค้กของเรากัน นี่ก็ใกล้เทศกาลคริสต์มาสปีใหม่เข้ามาละแม่ละเมียดก็แบ่งเงินส่วนหนึ่งนะคะที่ได้จากการขายเค้กนี่แหละตั้งใจให้เป็นของขวัญพ่อกับแม่ที่อยู่ทางเมืองไทยค่ะ ปกติแม่ละเมียดก็จะโอนเงินกลับไทยโดยผ่านแอปนี้เลยค่ะชื่อว่า
แอป
Transfer Galaxy แอปใช้งานง่ายมากจริงแม่ละเมียด confirm ถ้าเรามีปัญหาหรือว่ากดอะไรผิดพลาดไปเนี่ยเราสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่คนไทยได้ตลอดเวลาเลยนะคะ คือบริการเขาดีมากจริงค่ะทำให้แม่ละเมียดมั่นใจว่าเงินจะไปถึงพ่อกับแม่อย่างปลอดภัยไม่หายไปไหนแน่นอน ที่สำคัญฟรีค่าธรรมเนียมด้วยนะ น้อง snowman ที่แต่งบนเค้กนี่คือมาร์ชเมลโล่นะคะ เอามาวางต่อกันแล้วก็เติมแขนขาให้น้องโดยใช้บัตเตอร์ครีมค่ะ เสร็จเรียบร้อยเค้กธีมคริสต์มาสแบบน่ารักน่ารักแค่เก็บเอาไว้ไปทำตามกันได้เลยนะคะ ต่อให้มีเค้กเมนูเดียวแต่ไอเดียเยอะก็ปังได้